สวัสดีค่ะ วันนี้ Remax Thailand สาขาภูเก็ตนะคะ จะมารีวิวสินค้านะคะ เป็นตัวสายชาร์จนะคะ รุ่น อาร์ ซี ศูนย์ศูนย์ห้า เอ็ม นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ หัวก็จะเป็นหัวแบบไมโครอย่างนี้นะคะ ตัวสายนะคะจะเป็นสายแบบแบนนะคะ แล้วก็หุ้มด้วยซิลิโคนแบบใสอีกชั้นหนึ่งนะคะ แบบนี้ค่ะ ดูเรียบๆนะคะ สวยงาม เดี๋ยวจะมาลองชาร์จให้ดูนะคะ สำหรับสายรุ่นนี้นะคะ ความยาวก็คือ หนึ่ง เมตรนะคะ นี่นะคะ สินค้ารับประกัน หนึ่ง ปีจาก Remax Thailand เหมือนเดิมค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสินค้าตัวอื่นของทางเรานะคะ ก็สามารถเข้ามากดติดตามได้นะคะ ที่เพจ Remax Thailand Phuket นะคะ หรือว่าแอดไลน์เข้ามาสอบถามสินค้าได้นะคะ แอดไลน์เข้ามาที่ แอท ไซน์ Remax Phuket นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ช่อง YouTube ของ Remax Phuket ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดการรีวิวสินค้าตัวอื่นจากทางเรานะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ